ค <Okay. S 1> ่ะอ่ามาถึงคุณแม่บ้างคุณแม่มีปัญหาข้อเข่าเสื่อมคุณแม่ปัจจุบันนี้อายุ75เริ่มปวดเข่ามาเมื่อไหร่ฮะประมาณตั้งสิบปีจะได้ลวมั้งส <10 S 2> ิบกว่าปีนี้ที่ได้มานะฮะ,ะที่ที่ปวดเข่าเนี่ยนะฮะ,ะมันปวดรุนแรงยังไงบ้างฮะอาการเป็นยังไงบ้างฮใกล้ใกล้ครับวันแรกที่มันปวดรุนแรงนั่งถอนหญ้าอยู่งอง,งองเข่าอย่างนั้นนะครับ มาตมาต่าๆหน่อยแล้วก็นั่งงอเขา่าอุย้ยมันปวดขึ้นมานะปวดมากเลยปวดอยู่ไม่ได้ต้องทิ้งหมดเลยอะไรอุปกรณ์แถวนั้นทิ้งเลยให้ลูกพาไปหาหมอครับไปเขาก็ไปใช้อัสเรเขาบอกว่าข้อเข่านี่มันอะไรนะมันมันเป็นหินปูนเนื้ออะไรนะเกาะไปมันปวดแล้วหมอบอกว่าข้อเขามีหินปูนเกาะเกาะแล้วเขาก็ฉีดยาอะไรลงไปนะเป็นน้ําอะไรลงไปเข็มลนะหนะนะ้าพันนั่นน่ะใส่ไปนี้ Oh. แล้วก็ประมาณอีกสักอาทิตย์หนึ่งเขาก็นัดอีกให้ไปฉีดอีกเข็มหนึ่งข้างเดียวเนี่ยเป็นสองเข็มเข็มละห้าพันมีเป็นสองข้างเวลาตอนเจ็บ<ล>เจ็บสองข้างมฮะพออยู่มาอีกไม่เท่าไหร่เจ็บอีกข้างเลยเจ็บหมดทั้งสองข้างเลยอ๋อฉีดเป็นทั้งหมดกี่เข็มด้วยกันครับฉีดแค่สองเข็มทีนี้กะจะไปผ่าตัดเปลี่ยนข้อเขา่าจะเปลี่ยนข้อเขา่าอยู่มานานนะั่นคือหมอบอกเลยว่าเป็นข้อเข่าเสือ่อม พอเข่าเสื่อมเขาจะให้เราดูเพราะว่าคุณยาาดูนะเขาเอาที่เอสเเรไว้นั่นเขาขยายให้ดูดูอุ้ยอย่าดูไม่อยากดูมันจะห่างๆกันยังนั้นเป็นขอบรอบเอานี่บอกก็ไม่อยากดูมันเป็นกระดูกสองท่อนใช่ไหมอาจารย์ครับเวลาที่มันเสื่อมออกมันจะทางห่างออกอันที่เสื่อมมันเป็นกระดูกอ่อนนะคะครับถ้าสมมุติว่ากระดูกอ่อนนี้มันทําหน้าที่เหมือนกับเป็นฟองน้ําเป็นฉนวนไม่ให้กระดูก สองอันมาชนกันนะฮะเพราะฉะนั้นเวลาเราขยับขยับอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะบีบน้ําออกแล้วก็เวลาเรากลับมามันก็จะอุ้มน้ําเข้ามาเหมือนเดิมคือมันทําหน้าที่ไม่ให้กระดูกมาชน,น,ชนกันนะคะคคแต่ถ้ามันเสื่อมไปเนี่ยช่องนี้มันจะแคบลงแคบลงแคบลงอกระดูกจะเข้ามาชิดกันอ๋นะะอ,อ,อก็แสดงว่าการฉีดน้ําที่คุณหมอฉีดเข้าไป ค่ะเข้าใจว่าเป็นแบบสารที่ไปช่วยการหล่อลื่นหล่อลื่นข้อถูกไหมฮะแล้วคุณหมอบอกไงต้องผ่าตัดคุณหมอบอกว่าถ้าทนได้ก็ไม่ต้องผ่าก็ได้คุณยายแต่ถ้าคุณยายทนไม่ได้ก็จะผ่าให้จะเปลี่ยนให้ว่างันนี่มันเขาบอกว่ามันต้องนานหน่อยน้่จะต้องคอยคิวว่างี้ต้องคอยคิวนี่ยายก็กะว่าเออคอยก็ไม่ว่าเแหละเขานัดสามเดือนสองเดือนให้ไปนะเอาคุณยายผ่าแน่ไหมคราวนี้อื เอทีนี้ทานยาไนี่เข้าไปก็ชักเงียบเงียบว่างายคุณยายจะถผา่าไหมเดี๋ยวเดวตอนตอนที่นัดผ่าเนี่ยคุณหมอบอกไหมครับว่าโปรแกรมการผ่าจะผ่าทีละกี่ข้างเขาก็ไม่ได้บอกนะผ่าละทีละกี่ข้างเขาไม่ได้พูดนะอ่าฮะก็คือจะให้ผ่าก็จะผ่าข้างใดข้างหนึ่งก่อนยังไม่รู้เหมือนกันค่ะนะฮะแต่คุณหมอนัดละ นัดแล้วทีนี้มันมันไม่ได้คิวสักทีเขาจะนัดแต่ว่าต้องให้คอยคิวว่างงี้แกบอกค่าใช้จ่ายไหมฮะไม่ได้ไม่ได้บอกเบิกได้อ๋อเบิกได้เงินภาษีนะฮะเบิกได้อย่าลืมนะมันเป็นเงินภาษีนะฮะเบิได้อ่าก็คือก็คือนัดจะผ่าละตัดสินใจเรียบร้อย แล้วยังไงฮะใครแล้วทีนี้มาพอจะถึงนัดแม่ลูกเขาก็ให้อ้อแล้วเขาให้กินลูกสาวนะให้ทานยาไอย่างอะไรนะซออีกขวดสีชมพูนั่นเข้าไปอ๋อบิมสีชมพูเข้าไปค่ะค่ะอ่าทานเช้าสองเย็นสองอะไรอย่างนี้ครับแล้วทีนี้ก็มองแล้วก็มันก็เบาๆขึ้นใช่ไหม เบาขึ้นก็คือมันไม่ปวดมันไม่ปวดไม่อะไรเท่าไหร่แล้วแต่ก็ทีนี้มันหมดไม่ได้บอกเขาเพราะยาโรงพยาบาลมันมีเยอะใช่ไหมล่ะที่เขาให้มาเสียดายแทนลูกว่าขวดมันก็แพงไม่อยากเอาของเขาไม่บอกเขาก็หยุดมันก็หยุดไปทีนี้อยู่มานานลูกก็ถาม่ายาหมดหรือยังอู้หมดเก่าแล้วว่างนเขาแต่ตอนแต่ตอนทานรู้สึกดีขึ้นดีขึ้นแต่ตอนหมดไม่ยอมบอกไม่ได้บอกแล้วพอไม่ได้ทานเจ็บไหม มันก็เดินนันๆเขาก็รู้สึกเจ็บเจ็บขึ้นมาแต่มันก็ไม่เหมือนเดิมแวนะเดิมมันจะเจ็บเยอะอ่าแล้วทีนี้พอเขาให้ทานใหม่ก็ทีนี้ทานติดต่อกันเลยทีนี้ครับก็รู้สึกดีขึ้นเรื่อยๆแล้วทานอยู่นานแค่ไหนครับก่อนจะไปผ่าตัดหลังผ่าตัดไม่ได้พ่าไงสรุปแล้วคือไม่ผ่าเลยไม่ได้ผ่าเลยยังไม่ถึงคิวด้วยยังไม่ถึงคิวแล้วก็ตัดสินใจว่าจะไม่ผ่าเลยจะไม่ผ่าแล้วหมอถามว่า เขานัดเราก็ต้องไปถึงว่าเราสาปวดแล้วใช่ไหมล่ะครับพอไปก็จะพาไหมคุณยายไม่ผ่าแล้วไม่ผ่าแล้วไม่ผ่าแล้วแล้วคุณหมอได้เอ็กซเรย์เพิ่มดูอีกรอบไหมฮะทำไมคุณไม่ไม่ไม่ได้เอ็กซเรย์เอาแต่เก่าให้ดูแล้วอย่างนี้ไม่ผ่าแต่คุณยายเขาจะเอามาขยายให้ดูอีกบอกไม่อยากดูไม่อยากมองก็มันไม่เจ็บแล้วมันไม่เจ็บแล้วมันไม่เจ็บแล้วเดินได้ตามปกติแล้วเดินได้เดี๋ยวนี้ขึ้นตึกสามชั้นได้แล้วโอ เมื่อก่อนไม่เท้าอะไรที่เป็นสี่ขาน่ะอะเว็บล็อกเกอร์นะฮะอาตอนนี้ไม่ต้องใช้แล้วมันต้องใช้แล้วก็มาใช้ไอ้ที่แบบสะอาอะไรนั่นแหะจนปวดหมดแขนเนี่ยครับแต่เดี๋ยวนี้ไม่เอาสักอย่างอาเดี๋ยวนี้ไม่ต้องใช้สักอย่างละค่ะอาฮะขึ้นชั้นสามได้เมื่อก่อนนี่พอจะขึ้นบ้านชั้นหนึ่งั่นนะไอ้บ้านนั่นว่าเขาจะดังอดอดต้องโหนราวบันไดไว้ครับ ขึ้นได้ที่จะลงแทบไม่ได้นะบ้าน,นะอะแล้วพอมาเดี๋ยวนี้ขึ้นตึกสามฐานได้สบายครับแต่ไอ้เหนื่อยมันต้องเหนื่อยละเจ็ดสิบห้าปี<อ>แต่ไอ้หัวเขาเนี่ขึ้นได้ยังได้อีกเยอะฮะเจ็ดสิบห้าเองอาจารย์อาจารย์นภัยครับจากกรณีนี้นี่น่จะเป็นสันนิษฐานว่าเป็นข้อเข่าเสื่อมค่ะหม,มอหมอ,อบอกไหมคะว่าเป็นข้อเข่าเสื่อม หรือว่าค่ะมันก็เป็นข้อเข่าเสื่อมแต่มันมีหินปูนเกาะได้ค่ะอ๋อรวมรวมกันใช่วั้ยค่ะวิธีการรักษาก็คือต้องผ่าตัดอย่างเดียวเขาก็จะเลาะเอาหินปูนออกนะคะแล้วก็ใส่นีแคปให้ค่ะเปลี่ยนไปก็เปลี่ยนบริเวณผิวข้อเข่าถูกไหมฮะอ่ะเสร็จแล้วทําไมการรับประทานบิมเข้าไปถึงช่วยทําให้อาการปวดหายไป อากาศออทแอดแอดข่ากรุบกริบกรุบกริบหายไปมันมันเข้าไปทํำยังไงครับอาจารย์ครับจริงๆบิมไม่ได้เป็นตัวช่วยโดยตรงครับบิมนี่ไปคุยกับไม่เล้ยข่าวของคุณพี่เขาอืแล้วก็ไม่เล้ยข่าวคุณพี่เขานี่แหละเป็นตัวเก่งที่ยังมีความสามารถในการทํางานอยู่นะครับก็สาเหตุนะสาเหตุที่เราปวดข้อเข่าเนี่ยหรือก็เป็นว่ากระดูกสองชิ้นมันขัดกันอยู่นะครับ เนื่องจากที่อาจารย์นำภพยพูดกระดูกอ่อนมันเสื่อมไปเนื้อหน่อยเมื่อขัดกันเวลาเรามันขัดกันมันก็ย่อมจะเจ็บนะลองเอากระดูกขัดกันทุกผมว่าเจ็บทุกคนไม่ว่ามันอยู่ส่วนไหนนะครับแล้วมันเสื่อมมากๆเมื่อขัดกันมันก็ยิ่งเจ็บมากนะครับวิธีการที่จะไม่ให้เจ็บก็คือต้องเอาไอ้ที่มีกระดูกอ่อนเนี่ยไอ้ที่พระอาจารย์พูดถึงฟองน้าเนี่ยกลับเข้าไปใหม่ถูกไหมครับเพราะนั้นวิธีการผ่าตัดก็จะทําตรงนั้นทีนี้ไอ แคปซูลบิมของเราไม่ทําอย่างนั้นได้เชลื่อยริงจริงๆมันยังทําไม่ได้นะครับสิ่งแรกที่เรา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 ทำได้นะครแคปซูลของเราทําได้ก็คือว่ามันเข้าไปจากการทดสอบนะครับ,รบกินสี่แคปซูลต่อวันนะครับเช้าสองแคปซูลก่อนนอนสองแคปซูลเป็นเวลาสิบห้าวันแล้วก็จอะไม่เลยขาวออกมาดูภาพที่เราได้ก็คือภาพที่อยู่บนจอทีวีนี่นะครับเราจะเห็นว่าเราจะเห็นว่ามีการลดลง ของตัวที่เราเรียวกว่า T N F a l p h a นะฮะแล้วก็มีของ T N F 2ของโทษอินเทอร์ลูกิน6นะครับ I L 6นะครับที่ชี้ลูกศรที่2แล้วก็ลูกศรที่3คือคืออินเตอร์ลูกิน17นะครับในเชิงภูมิคุ้มกันวิทยาเขาบอกว่าทั้ง3ตัวเนี่ยเป็นตัวที่ทำให้มีการทำลายเนื้อเยื่อของตัวเองอเพราะนั้นจะทำให้เกิดอากักเสครับนะครับ ในคนที่มีอาการอย่างเนี้ยอย่างคุณพี่เขาอะก็เป็นเพราะว่ามันมีสารสามตัวเนี่ยมันเยอะไปครับเพราะฉะนั้นก็ให้เม็ดเลือดขาวไปสั่งให้มีการหลั่งมัน<ร>ลดลง,ล,<อ>งลงมานะครับซึ่งจากการที่เราใช้สี่เม็ดต่อวันแล้วก็เจาะเม็ดเลือดขาวในคนปกติมันลดลงมาอย่างเนี้ยนะครับถ้าคนที่มีสูงมันยิ่งลดลงมาให้เห็นชัดเจนใหญ่ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเมืลลม่อมันลดลงอาการที่ทําลายตัวเองเนี่ยทำลายเนื้อเยื่อตัวเองเนี่ยจนทําให้เกิดอาการอักเสบเนี่ยมันก็ลดลง นะครับลดลงเราก็ไม่ปวดเราก็เริ่มจะไม่ปวดนะครับแล้วก็นี่คือวันที่สิบห้าทุกรายที่กิน4ี่แคปซูลต่อวันวันที่สิบ้าจะสังเกตเห็นเห็นอาการมากหรือน้อยถ้าคนที่เป็นมากมากเราก็ได้เกิดทุเราแต่ถ้าคนเป็นน้อยน้อยวันที่15้าน่าจะหายไปเลยนะครับแล้วถามว่าแล้วถ้าหากว่ามันกินไปเรื่อยๆหาหยุดต่อเนื่องไปมันจะมีปัญหาไหมหยุดกินได้ไหม แน่นอนครับเรามีภาวะที่ปิดปกติในพินานความพยายามในการสร้างสรางสราตัวนี้มากอยู่แล้วเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องทําก็คือว่าร่วมถอยกินให้น้อยลงน้อยลงนะครับรอ,อหรอรอ,อให้มันครับแล้วแต่ว่าในช่วงเที่ยวบนเนี่ยมันจะมีบางอย่างเกิดขึ้นด้วยเราต้องค่อยๆล,ลดลงนะครับค่อยๆลดลงแล้วเราก็พบว่าคนที่ไม่ได้ใช้แล้วอเขาก็ไม่เห็นต้องลกลับไปผ่าเข่าเลยนะครับสาเหตุนะฮะสาเหตุก็เพราะว่า ในระหว่างที่มันค่อยๆเราค่อยๆลดตัวนี้ลงนี่นะครับสารพืชที่เราใส่เข้าไปเราใส่อหลรงนะถั่วเหลือง่เหลืองเงาดำฝรั่งบัวบกมังคุดครับสิ่งที่เราใส่เข้าไปเนี่ยมันมีคุณสมบัติในตามทีว่าตามเิงเคมีนะครับในการสร้างกระดูกอ่อนนะฮะเมื่อทั้งห้าตัวมีการสร้างกระดูกอ่อนแล้วมันร่วมด้วยช่วยกันสร้างมันก็เร็วนะครับ พราะในระหว่างที่เราแก้อาการปวดนะฮะมันก็มีการสร้างมวลกระดูกอ่อนขึ้นมาด้วยอืเพราะฉะนั้นสองเดือนสามเดือนถ้าเมื่อกี้คุณพี่บอกว่าเขาเอาเอ็กซเรย์ให้ดูคผมอยากจะให้ไปเอ็กซเรย์ครั้งหนึ่งไปเอ็กซเรย์ครั้งหนึ่งเราจะพบว่าระหว่างข้อเข่าเนี่ยจากการที่มีชิดติดกันเนี่ยมันอาจจะมีอะไรอยู่ระหว่างสองชั้นนั่นแหละนะครับมันก็เกิดขึ้นจากการที่มีการสร้างกระดูกอ่อนหรือที่เรียกว่าคารที่เกิดขึ้นนั่นเองเพราะฉะนั้นคุณพี่ ขึ้นชั้นสามได้ถ้าทานต่อไปเรื่อยๆอาจจะ Luckily, ขึ้นชั้นเก้าได้นี่แต่ว่าแต่ก็คือคุณภาพชีวิตก็ดีขึ้นด้วยแต่แน่ๆครับคือคุณภาพชีวิตดีขึ้นแล้วก็ได้ยินว่าขึ้นไปชั้นสามแล้วยังไปเก็บกวาดบ้านบนอีกกวาดถูบ้านครับโอ้โหครับก็ก็ผมผมอยากเรียนเรียนว่าเมื่อสองสามวันท uhh ี่ผ่านมาเองผมเดินอยู่ที่สนามบินเชียงใหม่ครับก็มีคนเข้าเข้ามาทัก๋อดรบิมดรบิมบอกว่าแล้วก็บอกว่า เมืองไทยเนี่ยโชคดีนะที่มีบิมอแล้วบอกว่าเขาเป็นอะไรบอกเป็นข้อเขานี่แหละอ,อลอวรู้สึกชื่นใจนะผมว่าคนที่มีทรมานจากข้อเข่าเสพเ,เนี่ยเยอะมากเลยอ่ะคือบางคนที่มีปัญหาแล้วผ่าตัดก็ได้นั่นก็เป็นทางเลือกหนึ่งแต่บางคนสิครับมีปัญหาทางด้านการเงินนะครับแล้วก็มีความเป็นห่วงเรื่องของสุขภาพเพราะว่าพอเวลาผ่าตัดมันต้องใช้เวลาในกานรฝฟื้นผมขอเสริมเพียงนิดเดียวนะครับ ผลิตภัณฑ์น,นี้เรื่องจากความฉมังของการแสดงฤทธิ์ของมันแล้วมันก็เหมือนกับเป็นผลิตภัณฑ์ที่แก้อาการครับฮเะะมื่อเราแก้อาการหายแล้วหรือดีขึ้นแล้วพยายามถอยอืถอยเพราะว่าถ้าเราไปลดอาการเหล่านี้มันเหมือนกับถ้าหากมันลดมากไปมันก็เหมือนกันลดลดลด,ลดภูมิต้านทานในร่างกายด้วยเพราะฉะนั้นก็ถอยออกมาอย่างรวดเร็วแล้วก็ใช้ผลิตภัณฑ์ซึ่ง สามารถที่จะสร้างมวลกระดูกครับขนาดเดียวกันก็สร้างภูมิต้านทานให้กับเราได้ก็คือสูตรสีเขียวก็คือสูตรสีเขียวนะครับเพราะฉะนั้นคุณพี่ก็ได้ข่าวว่าใช้ควบคู่กันอยู่ตอนนี้นี่แสดงว่ามีมีลูกสาวหมอมีลูกสาวหมอที่เก่งมากครับอาแล้วครับขอบคุณมากครับ